สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
วันนี้เรามาดู
อันนี้ข้องโตไหมเนี่ย
เด็กๆรับเงินฝากนะคะ จากคุณครูคืน พอสิ้นปีแล้วได้เยอะจังเลยโอ้มีแต่เงินเหรียญทั้งนั้นเลยค่ะ เหรียญ5เหรียญ10นี้ชอบมากเลย
ของใบหม่อน
ไข่เป้งไหนได้เท่าไหร่คะโอ้825นะคะ อันนี้เป็นสมุดออมทรัพย์เด็กๆนะคะ นักเรียนชั้นป.2 นะคะป.2 ค่ะ ห้องครูแก้มนะคะ ทำสมุดออมนะคะ ฝากวันละ5วันละ10ใช่ไหมคะ วันละ20ได้เท่าไหร่คะคุณนุ่นคะ โชว์คุณครูหน่อย เยอะไหม1,000เท่าไหร่นะ
1,000 1,000
1,000เท่าไหร่คะ
1,000
1,658 บาทเยอะจังเลย เก็บดีๆนะคะ ลูกคะ
680 ค่ะ
หายคุณครูไม่รับผิดชอบนะคะ ถือว่าได้คืนแล้ว
อ่ะคืนแล้วนะคะ
นะคะ ฝากวันละ5ละ10 1 ปีมันก็เป็นเงินอาสายฟ้าได้เท่าไหร่นะคุณครูดูซิ
ได้
317 บาท
ต้องเสร็จนะ
น้องสายฟ้าอันนี้น้อง นุ่น วุ้นเส้นอยู่ไหนเอ่ยได้เท่าไหร่วุ้นเส้น
เย้
400เท่าไหร่คะ400เท่าไหร่นะ
470 470
470 นะคะ
วุ้นเส้นในถุงใหญ่อยู่
โอ้
หลังจากเลี้ยง
ทำไมถุงใหญ่คะแต่ว่าเขา
จัดปาร์ตี้ก่อนปีใหม่ใช่ไหมคะ
เลี้ยงบัตรเยอะ
ก็เลยมาแจก
ทีนี้ใช่ค่ะเงินที่เหลือ
เงินออมคืนนะคะ เป็นถุงเป็นถุงค่ะหนักมาก
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นได้
470 บาท
470 บาทนะคะ ข้าวฟ่างได้เท่าไหร่
673
670เยอะ
13
73ถือว่าได้เยอะอยู่นะคะ เอาเราจะเอาเงินไปทำอะไรกันคะ ถามหน่อยเด็กๆตอบหน่อยเร็ว
เอาไปฝากร้านเจนกเหรอ
เอาไปฝากร้านเจ๊นกหรือไปฝากคุณพ่อคุณแม่คะ
เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่
เอาพูดดังๆเอาไปไหนกันคะ
ลืม
เอา
ของวุ้นเส้นไม่ได้ถอนค่ะลืม
ใบหม่อนได้เท่าไหร่
1,000
1,000เท่าไหร่คะ
ไม่ต้องค่ะ
1,590
เอาไว้ทิ้งทั้งสอง
1,590 ค่ะ
ถอนได้470
ไหนดูนุ่นขอดูอีกนี้สิอู้แบงค์พันด้วยนุ่น
นี่เราเดิน
ได้แบงค์พันด้วย
นักเรียนรัก
แบงค์
นะคะ
จำได้ 80 บาทอันนี้จำได้
20 จำได้อยู่
เอ้าแล้ว ผู้ชายไปไหนหมดเขาฝากกันไหม
ฝากค่ะฝากทุกคน
พ่อเองอยู่ในห้อง
เอาทำไมยังไม่ลงมารับ
เขายังไม่ลงมา
นั่นไงทำงานยังไม่เสร็จ
เรียกเข้ามารับสิครูอยากดู
ทำงานยังไม่เสร็จ
ทำงานยังไม่เสร็จคนที่ทำงานเสร็จถึงได้รับเงินคืนใช่ไหมคะ
นั่นไงนั่นไง
กลับไปก็แจ้งคุณผู้ปกครองด้วยนะคะ เงินนะให้ผู้ปกครองเอาไว้นะคะ
ได้เท่าไหร่
ถือว่าครูแก้มได้ส่งคืนแล้ว
80 บาท ของคือล่าค่ะนะคุณน้อยบันทึกหลักฐานไว้ให้แล้ว
เยอะเลยค่ะ บันทึกหลักฐานแล้วนะคะ ทุกคนได้ป.1 คุณครูก็นั้นเรียบร้อยแล้วนะคะครูกล้วยคะอย่าเสียงดังมาแต่ไกลเลยค่ะ
นะ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้าติดตามกดไลค์นะคะ ฝากช่องนางน้อยชาแนลด้วยนะคะ ใครที่กดช่องครูแก้มนะคะ แก้มโกโก ก็อย่าลืมมากดให้ช่องครูน้อยด้วยนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ทุกท่านนะคะ เด็กๆคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ